ทรัพยากรป่าไม้ มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ การลดลงของพื้นที่ป่าไม้จึงเป็นภัยคุกคามต่อมนุษย์ทุกคน ป่าชุมชนเป็นรูปแบบหนึ่งของการจัดการและการพัฒนาทรัพยากรป่าไม้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างยั่งยืน โดยการเปิดโอกาสให้ชุมชนผู้มีส่วนได้และส่วนเสียมีส่วนร่วมในการจัดการและการพัฒนาป่าไม้ให้เกิดความเป็นธรรมในการเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรป่าไม้เหล่านั้น
สวัสดีครับ เอ่อเรื่องการป่าไม้ชุมชน เอ่อวันนี้เนี่ย มีคำนิยามง่ายๆนะครับว่า ป่าชุมชนเนี่ยก็คือป่าที่ ชุมชนเนี่ยใช้ประโยชน์แต่มีการควบคุมนะครับมี control use นะครับ การควบคุมเนี่ยก็มีสองวิธีอาศัยความเชื่อ จารีต กับอันที่สองก็คือใช้ความรู้หรือภูมิปัญญาท้องถิ่นสองอย่างที่เป็นตัวควบคุม เออ ป่าชุมชนเนี่ยตอนนี้นี่มันเป็นหย่อมสีเขียวนะครับที่ปรากฏอยู่ใน แลนด์สเคปหรือภูมิทัศน์ของประเทศหลายประเทศทีเดียวรวมทั้ง เพื่อนบ้านเราในลาวเนี่ยถ้ามองเห็น ต้นไม้ยางสูงๆเนี่ยส่วนมาก จะเป็นป่าชุมชนบ้านเราก็เช่นเดียวกันนะนี่อยู่ริมถนนแท้ๆนะครับ ก็เป็นหย่อมสีเขียว อาศัยความเชื่อนะครับ ก็คือเชื่อเรื่องของ เป็นที่อยู่ของบรรพบุรุษผีบรรพบุรุษดอนปู่ตานะครับที่มีกันในภาคอีสาน เมื่อ หลังจากยุคที่ทำลายป่าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ส่วนองค์ความรู้เนี่ย หรือภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ คนไทยเนี่ยชอบพูดกันมากนะครับก็คือความรู้ที่เกิดขึ้นในชุมชนที่อยู่ใกล้ชิดกับทรัพยากรนะ ไม่ได้เกิดกับชุมชนที่ อยู่ห่างไกลจากทรัพยากร อย่างเช่นชาวบ้านเป็นในที่จังหวัดตราดเนี่ย เขารู้ดีว่าในช่วงน้ำโตเนี่ยเดือนตุลาคมขึ้นหรือแรมสี่ หก สี่ถึงหกค่ำเนี่ย เป็นช่วงที่ ปูแสมวางไข่เพราะฉะนั้นเขา มีกฎของหมู่บ้านนะหยุดจับร้อยคอยจับล้านจะไม่พยายามจับห้ามจับปูแสมในช่วงนี้ ส่วนชาวบ้านในเนปาลนะครับทราบดีว่าในช่วงเดือนมรสุม ไผ่โจดเนี่ยมันเติบโตมันให้หน่อใหม่ เขาก็มีกฎกติกาของหมู่บ้านจะไม่ตัด ไม้โจดในช่วงนี้นะครับเป็นไผ่ขนาดเล็ก ที่เขาราวเทียนทองจังหวัดชัยนาทก็เหมือนกัน ไผ่ลวกเนี่ยมันให้หน่อไม้ตั้งแต่เดือนพฤษภา ถึงเดือนตุลาคมนะเขาประกาศปิดป่า คือหยุดเก็บหาหน่อไม้ในปลายเดือนกันยายนของทุกปีเพื่อให้มีหน่อเป็นลำใหม่เลี้ยงกอในปี นี่ก็เป็น มาจาก ความรู้ภูมิปัญญาเขาว่าสัตว์ พืชเนี่ยมีการเติบโตในช่วงไหน กะเหรี่ยงบ้านกลางนะครับที่ลำปางทราบดีว่าไผ่หกนะไผ่หกเนี่ย หกเนี่ย ก็หมายว่ามันให้หกหน่อปีหนึ่งนะครับ มันเกิดทีละคู่ นะครับคู่แรกสองคู่แรกเนี่ยเก็บได้หักไปได้ใช้ได้ แต่เหลือคู่สุดท้ายเอาไว้เพื่อให้เป็นลำเลี้ยงกอในปีต่อไป อันนี้ก็เป็นฤดูเปิดป่าแล้วครับเปิดป่า ออพอเปิดป่านี่ก็จะประกาศทั้งหมู่บ้านนะเข้าเข้าไปเก็บหาหน่อไม้ได้ก็มีกฎ ว่าคนหนึ่งเนี่ยเก็บได้ เท่านั้นเท่านี้กระสอบปุ๋ยนะครับไม่เกินห้ามเอารถบรรทุกเข้าไป นะครับที่เขาลาวเทียนทองชาวบ้านก็คึกคักถ้าเราไปในช่วงนี้นะครับไปไปดูการเก็บหาหน่อไม้ ลวกนะครับที่นั่นที่มีหน่อไม้ลวก ซึ่งคนไทยนิยมมาก เเราไปทดสอบดูว่ากฎนี้มันมีประสิทธิภาพต่อ ต่อการ จริงหรือเปล่านะครับก็จะเห็นได้ว่า จะจะเห็นได้ว่า ฤดูที่ที่ ไผ่เนี่ยมันให้หน่อมากที่สุดก็คือเดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็ลดลงไปเรื่อยเริ่มตั้งแต่มิถุนามานะครับลดไปเรื่อยลดไปเรื่อยลดไปเรื่อยจนกระทั่งถึงปลาย กันยานะครับตุลาก็ปิดป่าแล้วก็หน่อใหม่ชุดใหม่เนี่ยจะได้เลี้ยงกอในปีถัดไปนะครับเพราะฉะนั้น ความรู้ท้องถิ่นในที่นี้ได้รับการพิสูจน์โดย เป็นจริงเป็นตามชีววิทยาของ ป่าไผ่ลวกนั่นเองนะครับ ที่บ้านดงแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ นี่เป็นบ้านกะเหรี่ยงนะครับเพราะมี การประกาศสถาปนาวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงเพื่อปกป้องและรักษาธรรมชาติวัฒนธรรมดั้งเดิมมาก่อนนะครับ เขาก็มีงาน ที่ประกาศ นะครับอันนี้ก็ใช้ไผ่ ไผ่ไผ่ไผ่หก เป็นรายได้ที่ดีแล้วก็หัก ส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าเป็นกองทุนนะครับเพื่อรักษาป่าต่อไป เเขาใช้ การบวชป่า ผมชอบนะหมู่บ้านนี้ มีทั้ง พุทธศาสนามีทั้งคริสต์นะบวชบวชกันสองศาสนาทีเดียวนะครับแล้วก็มี การเฝ้าระวังไฟป่าในหน้าแล้งในสามหมู่บ้าน ช่วยกันทำฝายนะครับช่วยกันทำฝายป้องกัน ไม่ให้เกิดการกัดชะหน้าดินนะครับทำแนวกันไฟนะครับ แล้วก็ ฝายพวกนี้ก็ช่วยชะลอน้ำนะครับก็ทำโดยชุมชน ทั้งชุมชนทั้งหมู่บ้านนะครับก็เป็น วิธีการของ พวกกะเหรี่ยงนะครับที่อยู่ในป่า การจัดการป่าแบบดั้งเดิมโดยอาศัย ความเชื่อ นะครับหรือ ภูมิปัญญาภูมิปัญญาเนี่ยมันมักประสบความสำเร็จในที่ห่างไกลโดดเดี่ยวไม่มีใครเข้าไป แย่งชิงทรัพยากรและก็ ไม่มีแรงบีบคั้นจากภายนอกนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมี มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีแรงผลักดันจากหลายฝ่ายเข้าไปนะครับรวมทั้งคนภายนอก รวมทั้งกิจกรรมในระดับภาคนะครับมี มี นายทุนจากประเทศเพื่อนบ้าน เนี่ยเข้ามาในในป่านะครับก็ทำให้การจัดการยากขึ้นนะเมื่อก่อนนี่อยู่หลังเขาทำอยู่คนเดียวก็อาศัยภูมิปัญญาดั้งเดิมได้เพราะฉะนั้นก็มีนวัตกรรมที่ชาวบ้านมีการปรับตัว นะครับเขาพยายามมองหาคนที่จะมาช่วยเขาก็เขาไปติดต่อกับภาครัฐ นะที่เรียกว่าเป็นแบบการจัดการร่วม หรือประชารัฐที่ในยุคนี้พูดกันนะครับ ก็คือการจัดการระหว่างชุมชนกับภาครัฐภาครัฐนี่ก็มีสอง สอง ประเภทก็คือรัฐท้องถิ่นที่เป็นอบต.นะเป็นตำบลเป็นเป็นมีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับกับรัฐส่วนกลางซึ่งเป็นตัวแทนของกรมต่างๆเข้าไปช่วยและต่างคนต่างก็มาจัดการร่วมกันเอาสิ่งที่เป็นจุดแข็งของแต่ละส่วนนี้เข้ามาร่วมกันจัดการนะครับอย่างเช่นอบต.ให้การสนับสนุนเรื่องงบประมาณชาวบ้านก็ออกแรงในการที่เดินสำรวจป่าหรือว่าคอยดูแลป่ามีพูดง่ายๆ ป่ามีหูมีตานะครับ ก็ก็เป็นการ เขาเรียกว่า แบ่งปันความรับผิดชอบกันนะท่านฝ่ายหนึ่งมีมีเงินฝ่ายหนึ่งมีเรือนะก็มีเงินค่าน้ำมันเรือนะที่ไปตรวจอ่าวตรวจอะไรกันได้นี่คือการจัดการแบบประชารัฐนั่นเองระหว่างรัฐกับชุมชนถ้าในการจัดการทรัพยากรมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งนะครับต้องมีชุมชนนะครับ ไม่ใช่ว่ารัฐกับกับกับพวกกลุ่มทุนอะไรพวกนั้นทำนองนั้นนะครับหมายถึงว่ามีรัฐกับชุมชน นะครับที่ร่วมมือกันเราเรียกอันนี้ว่าเป็น co-management หรือเป็นการ joint management กันนะครับ เอ่อมันมีพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการจัดการร่วมทำไมเราต้องทำงานแบบ แบบ แบบประชารัฐ นะครับรัฐธรรมนูญสายพันธุ์ใหม่ของเราเนี่ยก็ รับรองสิทธิของชุมชนนะครับกำหนดเรามีพระราชบัญญัติที่กำหนดแผนขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีพระราชบัญญัติสภาตำบลองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และมีพระราชกำหนดว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับก็สนับสนุนให้คนเนี่ยเอาจุดแข็งของแต่ละฝ่ายที่มาร่วมกันนะครับระหว่างชาวบ้านซึ่งมีเรี่ยวมีแรงนะมีกำลังคนที่เข้าไปดูแลรักษาป่านะครับ ก็เป็นการจัดการร่วม เอ่อที่จังหวัดสตูลอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราสามารถ พบเห็นได้ก็คือที่บ้านโคกพยอมนะครับก็มีการจัดการร่วมกันตามหลักการดังกล่าวข้างต้นนะครับ บางทีชุมชนเนี่ยก็ พยายามดึงโครงการที่สำคัญของภาครัฐที่เข้าไปช่วยปกป้องเพราะที่นี่พบว่ามีกลุ่มทุนเนี่ยเข้าไป ซื้อป่าชายเลนนะครับเป็นกลุ่มทุนต่างประเทศด้วยซ้ำเพื่อผลิต เพื่อผลิตกุ้งนะครับส่งไปยังประเทศของตนเองในตะวันออกกลาง นะครับกลุ่มทุนนี้ก็เข้าไปใน ที่ซึ่งป่า ชายเลนชุมชนของชาวบ้าน ก็อาศัยแนวเขตป่าเนี่ยมาทำเป็นแนวเฉลิมพระเกียรตินะเพื่อที่จะคงซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของ ของของ ของการรักษาป่าไว้นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งคือเขาไอ้โป้ดซึ่งเป็นภูเขาหินปูน นะครับซึ่ง ปรากฏว่า ปัจจุบันเนี่ยมีมีภัยอันตรายนะครับมีการระเบิดหินนะครับที่เอาไปใช้ในการก่อสร้างก็ดีหรือว่า หลายอย่างนะครับที่ไปทำปูนซีเมนต์ก็ดีนะครับ พยายามผลักดันให้เป็นที่อนุรักษ์สมุนไพร ที่จริงบนภูเขาหินปูนเนี่ยพืชในบนภูเขาหินปูนเนี่ย มีลักษณะอย่างเขาเรียกว่ามี ฤทธิ์ ในทางยาเนี่ยที่เขาเรียกว่ามี secondary metabolite แรงกว่าพืชที่ ไม่ใช่ขึ้นพืชชนิดเดียวกันที่ไม่ขึ้นอยู่บนภูเขาหินปูน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็มีคุณค่าทางสมุนไพรนะครับอย่างเช่นชาฤาษีเนี่ยถ้าขึ้นบนภูเขาหินปูนนี่ฤทธิ์มันจะแรงกว่านะครับมี มีตัวยาที่ที่เข้มข้นนะครับมี antioxidant มากนะครับก็ มีประโยชน์ก็เลยก็เลยพยายามที่จะอนุรักษ์ภูเขาหินปูนโดยอนุรักษ์เป็น พันธุกรรมพืชสมุนไพร นะครับปลูกต้นไม้เสริมพืชอาหารพืชเศรษฐกิจ แล้วก็มี แปรรูปผลผลิตจากป่า เป็นรูปของสมุนไพรต่างๆนะครับกระทรวงสาธารณสุขก็เข้าไปสนับสนุนนะครับไปช่วย นะครับก็มีการนี่ตรวจตรามีทำทำถนนรอบรอบภูเขาหินปูนเพื่อป้องกันไม่ให้ ไม่ให้ ไร่ไม่ให้การลุกล้ำเข้าไปสร้างแนวคนสร้างแนวธรรมชาตินะครับบุกบุกป้องกันการบุกรุกทำไร่อ้อย การเกษตรส่วนใหญ่นี่ชาวชาวบ้านเนี่ยก็ยัง เป็นพืชไร่อยู่นะครับแล้วก็มีความจริงเนี่ย สวนป่ามันสำปะหลังในตอนหลังๆเนี่ยมันเป็นของกลุ่มทุนที่จ้างชาวบ้าน ก็เคยเข้าไปถามว่า ป่าชุมชนเนี่ย ให้อาหาร ให้ให้ประโยชน์อย่างไรกับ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 ชุมชนบ้างนะครับเพราะว่าคนที่รับจ้างทำไร่ให้กับกลุ่มทุนเนี่ยเขามีเงินเดือนนะครับก็ไม่ต้องการพึ่งพามากเขาก็บอกว่าก็ได้จาก ได้จาก ชาวบ้านที่รอบข้างหรือแม้กระทั่ง เงินเดือนที่ได้บางทีก็ไม่พอเข้าไปหาอาหารป่าเนี่ยนะไปหา หน่อไม้ไปหาอะไรเนี่ยมา ดำรงชีวิตนะครับของชุมชน แล้วก็พยายามแปรรูปเป็นพืชสมุนไพรนะครับก็ได้รับความ ส่งเสริมจากกระทรวงสาธารณสุขเข้าไปด้วยนะครับก็ทำให้ที่ตรงนี้เนี่ยถูกอนุรักษ์ไว้ มันมีต้นไม้พืชชนิดหนึ่งตัวอย่างอย่างเช่นต้นมะกักเนี่ยปรากฏว่าพวกเลี้ยงผาชอบกินก็ทำให้มี สัตว์สงวนนะในที่บริเวณนี้มีประมาณถึงยี่สิบตัวนะครับ นอกจากนั้นแล้วทาง ป่าชุมชนที่นี่นะครับก็ยังสร้างรายได้ให้กับชุมชนที่ มีรายได้น้อยเอาทำแฝกตัดแฝกไปทำหลังคาขายนะครับเป็นการขับเคลื่อนทั้งรายได้และก็มีการป้องกันไฟป่าอย่างดีนะครับ ปัจจุบันเนี่ย ป่าชุมชนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคนจัดการป่าชุมชนเนี่ยจัดการเฉพาะป่านะครับ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มมีการจัดการในระดับที่เป็น ผืนใหญ่มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นที่เป็นในเนี่ยโดยเริ่มจากป่าชายเลนก็จริงนะครับแล้วก็ตั้งกฎปูแสม จะจับห้ามจับ หยุดจับร้อยคอยจับล้านในช่วงปูแสมวางไข่ แล้วก็ตอนหลังก็มีการเพาะเลี้ยงปูดำเอาใครมีปูดำแบบมีไข่นี่ก็ไปใส่ไว้ในกระชังในคลองนะครับแล้วก็ปล่อยให้ปูดำนี่ออกไข่เพราะปูดำนี่ราคาดีแต่พบว่า ลูกปูดำนี่พอพอโตขึ้นเนี่ยมัน ไปอยู่ชายฝั่งทะเลออกไปก็ถูกเรืออวนรุนลวนลากคราดไว้แกลงตักไปนะครับไปขายไปทำผัดไทยหมดนะก็เลยเกิดแนวคิดว่าเราอนุรักษ์ป่าชุมชายชายเลนชุม พื้นที่เดียวเนี่ยเพื่อเรารักษาไม่ได้นะครับเรารักษาคลอง ตามติ ปูดำเนี่ยที่อยู่ในคลองเนี่ยถูกชายฝั่งทะเลถ้าไม่รักด้วยเนี่ยมันก็ทำให้ปูดำไม่ประสบความสำเร็จก็เกิดแนวคิดเครือข่ายทำป่าชุมชนเอ่อทำขยายแนวคิดไปสร้างเป็นเครือข่ายป่าชุมชนในอ่าวตราดขึ้นมาช่วยกันอนุรักษ์ ทะเลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากป่าผืนเดียวผืนหนึ่งเนี่ยขยายเป็น landscape นะเป็นภูมิทัศน์ที่ห่างไกลนะครับอันนี้เริ่มจากการรักษาป่าชุมชนเล็กๆนะครับจากจาก สัมปทานทำถ่านสมัยยุคโน้น นะก็กลายมาเป็น มีการฟื้นตัวนะครับชาวบ้านก็ช่วยกันฟื้นตัวเมื่อก่อนนี้ก็เริ่มปลูกป่านะประมาณห้าสิบไร่นะครับตอนหลังนี่เขาขยายนะครับขยายไปสู่การอนุรักษ์ ชายหาดอนุรักษ์ชายทะเลไปถึงระดับห้าร้อยเมตรนะครับขยายไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรเพื่อเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกเรือหอยแครงคลาด คลาดเอาลูกปูดำที่เขาเลี้ยงนะครับจากในคลองเนี่ยไปนะครับก็เลยร่วมมือกับกรมประมงเขาเองก็เป็นการติดต่อนะครับ นะครับก็เลยก็เลยทำเป็นเป็นเครือข่ายหลายหมู่บ้านมาช่วยกันเพราะทำหมู่บ้านเดียวก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะขยายเป็นเครือข่ายในการทำงานร่วมกันนะครับ เเพราะฉะนั้นเนี่ย ในยุคนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า มันจะมี keyword อยู่สี่คำที่สำคัญอนุรักษ์ นะครับอนุรักษ์ป่าใช้ตามที่จำเป็นมีกฎกติกาในการใช้ ฟื้นฟูนะครับมีการช่วยกันปลูก แล้วก็ทำในสเกลที่ใหญ่ขึ้น landscape ภูมิทัศน์ และอย่าลืมนะ ป่าชุมชนเนี่ยเราไม่ได้มุ่งแต่ต้นไม้อย่างเดียวชีวิตคนก็ต้องดีด้วยเพราะการดำรงชีพของ ของที่นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเลยเป็นยุทธศาสตร์ใหม่ที่ต้องก้าวต่อไปในวันข้างหน้า เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ภูมิทัศน์กับการดำรง ชีวิตของคน Landscape Livelihood Strategy ขึ้นมานะครับนี่คือการแนวคิดป่าชุมชนขยายกว้างขึ้นขยายแนวคิดมากขึ้น นะครับทำตั้งแต่ป่าชายเลนจนกระทั่งถึงต้นน้ำดังนั้นป่าชุมชนเนี่ยก็ ชาวบ้านเนี่ยก็มีการอนุรักษ์ พื้นที่สาธารณะมากขึ้นนะครับ เออความจริงการพัฒนาเป้าหมายแห่งศตวรรษ นะเขาเรียกว่า Sustainable Development Goal เนี่ยซึ่งเป็นพันธสัญญาของนานาชาติที่ ตอนนี้เนี่ย ก็ขยายเข้าไปอีกจากจากไม่กี่ข้อตอนในยุคแรกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอส ดี จี Goal เนี่ยความความมุ่งหมายของศาสตวรรษเนี่ยพัฒนาศาสตวรรษเนี่ย ป่าชุมชนเนี่ย รับเข้าไปเกือบทุกข้อนะครับขจัดความยากจนและหิวโหยนะครับให้อาหาร นะครับให้ ความร่วมมือกันสร้างทุนสร้างทุนความมั่งคั่งนะครับ สำเร็จการศึกษานะครับ Save the Children เนี่ยที่องค์กรไปช่วยช่วยเด็กเนี่ยปรากฏว่า ในประเทศไทยองค์กร Save the Children เนี่ยทำเรื่องป่าวนเกษตรทำเรื่องป่าชุมชนก่อน นะครับเพราะว่า ถ้า รายได้ของชาวบ้านไม่ดีเนี่ยเด็กจะไปเรียนหนังสือได้อย่างไรนะครับก็เลยเริ่มทำพวกนี้ก่อน นะครับเรื่องการศึกษานะครับสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศนะครับ ผู้นำป่าชุมชนหลายแห่งนี่เป็นผู้หญิง ลดอัตราการตายของเด็กสมุนไพรก็ช่วยนะครับส่งเสริมพัฒนาสุขภาพของมารดาให้อาหารเยอะแยะในป่าชุมชนนะครับป่าชุมชนป่าก็รับไป นะครับส่งเสริมความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมนะครับ พัฒนาหุ้นส่วนระดับโลกระดับสากลก็ทำกันเป็นทีมนะครับจากชุมชนภาครัฐดึงเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้น เอส ดี จี Goal เนี่ยพัฒนาแห่งศาสตวรรษเนี่ยพูดได้ง่ายๆว่าเรื่องป่าไม้รับไปเกือบทั้งหมดนะครับ เป้าหมายทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่า Save the Children เนี่ยเริ่มทำป่าก่อน นะครับเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยมีกิน นะครับ ไม่ใช่ว่า จะรับผิดชอบในเรื่องเด็กอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ายุคนั้นนี่เรามันผ่านยุค ความยากจนมาเดี๋ยวนี้เนี่ยในที่ห่างไกลจากจากประเทศไทยแต่ในประเทศไทยนะครับ ป่าชุมชนเนี่ยยังช่วยรักษาวัฒนธรรม นะครับที่สำคัญเพราะพวกเขายังอาศัยป่านะครับอาศัย อาหารยังยังยังชีพอยู่นะครับนี่เป็นตัวอย่างของที่ชุมชนกะเหรี่ยงที่บ้านแม่ฮ่องสอนนะครับที่มีกลุ่มสตรีนะครับทำทอผ้าร่วมกันนะครับแล้วก็ มีการสอน ภาษาเดิมนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นความหลากหลายทางวัฒนธรรม นะครับมีการปลูก ทำนาขั้นบันได เออเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าป่าไม้สนนะครับที่มีมากในจังหวัดแม่ฮ่องสอนในอำเภอกัลยาณิวัฒนาเนี่ยเกิดจากกิจกรรมทำไร่หมุนเวียนนะครับที่ทำให้เกิดสนสามใบขึ้นมาเนี่ยสนสามใบเนี่ยชอบขึ้นในที่ที่โล่งหลังทำไร่หมุนเวียนที่นั่นนี่เกิดป่านะเกิดป่าขึ้นมานะเราจะเห็นป่าสนเนี่ย เห็นได้ชัดนะครับที่เกิดขึ้น นะครับเป็นกิจ เกิดขึ้นก็เพราะจากการทำไร่หมุนเวียนของชาวบ้านนะครับ พูดถึงเรื่องคนกับป่า นะครับมันมีจำแนกก็ได้หลายอย่างนะครับกลุ่มแรกๆข้างในเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มคนที่ไม่มีป่าแล้วก็อยู่ไม่ได้เลยพวกซาไกพวกผีเตาเหลืองที่เราเรียกกันนะครับพวกนี้ต้องอาศัยป่าอย่างเดียวนะครับวัฒนธรรมพวกนี้พวกทำไร่หมุนเวียนนะครับก็ยัง มีชีวิตอยู่ที่แร้นแค้นก็ต้องอาศัยจากการป่าอาศัยทำไร่พวกอพยพเข้าไปอยู่ในที่บริเวณใกล้ป่าไปปลูกพืชถาวรจนกระทั่งคนเมืองนะครับตอนหลังๆเนี่ยกลุ่มทุนข้างนอกเนี่ยที่เข้าไปทำป่าเนี่ยมากมายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการรู้จักจำแนกว่ากลุ่มไหนเนี่ย เป็นมิตรกับเรารักษาป่านะครับไม่มีป่าเนี่ยชีวิตคนกะเหรี่ยงพวกที่พึ่งพิงเนี่ยก็อยู่ไม่ได้ นะครับพวกกลุ่มทุน นะที่ รักป่าจริงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเลือกให้ถูกนะครับในการทำงานนะครับ ใครรักจริงใครรักไม่จริงนะครับ ยุคแรกๆทำป่าชุมชนเพื่ออาหาร นะครับเพื่อรักษาความมั่นคงทางอาหารนะครับ แต่ว่าต่อมาเนี่ยได้เรียนรู้ว่าเรื่องสุขภาวะหรือคุณค่าของสิ่งแวดล้อมเนี่ยกลับเป็นเรื่องที่สำคัญด้วยจากการที่ทำงานร่วมกันนะครับชาวบ้านชุมชนเกิดความร่วมมือเอื้ออาทรกันและก็ชุมชนได้รักษาวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของเผ่าพันธุ์ดังที่ ได้พูดมาแล้วนะครับจะเห็นว่าเราพบหลายกรณี นะปรากฏว่ากาแฟเนี่ยถ้าอยู่ห่างจากป่า จะให้ผลผลิตต่ำ นะเพราะว่า ไม่มีสัตว์ช่วยผสมละอองเกสรนะครับได้เปรียบคนอยู่ใกล้ป่าจะมีสุขภาวะดีนะครับ แต่ว่ามีมีพบตอนหลังๆว่าโครงการพัฒนาต่างหากที่หลายอย่างเนี่ย สร้างความลำบากยากเข็ญให้กับชุมชนมากขึ้นนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างป่าชุมชนกับสุขภาวะนี่ค่อนข้างจะชัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเข้าไปช่วยทำเรื่องธรรมนูญสุขภาพในธรรมนูญสุขภาพเนี่ยก็มีการรักษาป่าชุมชนด้วยนะครับพูดถึง ตัวอย่างที่สำคัญที่หลักฐานที่ทั่วโลกพบว่า ในพื้นที่อนุรักษ์ที่เข้มงวดจริงๆเนี่ย กับเทียบกับป่าที่ชาวบ้านจัดการเนี่ยปรากฏว่าป่าที่ชาวบ้านจัดการเนี่ยปกป้องป่า ได้เข้มงวดถึงหกเท่า นะครับ พูดง่ายๆว่าการทำลายป่าเนี่ยจะลดลง ถึงหกเท่านะครับ มาถึงจุดนี้นะครับพอสรุปได้ว่าการทำงานเรื่องป่าชุมชนนะครับก็เพื่อ อนุรักษ์ป้องกันป่าเพื่อ ป่าและก็เพื่อวิถีชีวิตคน สองอย่างนะครับ
การจัดการและพัฒนาป่าชุมชนแต่ละแห่ง จะมีความแตกต่างกันไป ตามลักษณะของพื้นที่ ความต้องการ สังคม ปัญหา ขนบธรรมเนียม ประเพณีของชุมชนนั้นๆ การทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้ จะช่วยในการวางแผนจัดการ และพัฒนาป่าชุมชนแต่ละพื้นที่ได้ดียิ่งขึ้น